สวัสดีเพื่อนทาง YouTube นะคะ ทาง Facebook นะคะ แล้วก็ทาง TikTok นะคะ วันนี้นะคะ คุณจะได้มาอัปเดตนะคะ สีนะคะ ของแชมพูย้อมปิดหงอก Mokeru สูตรเคราตินค่ะ สูตรใหม่ล่าสุดนะคะ สูตรนี้จะแตกต่างจากสูตรทั่วไปนะคะ สูตรนี้จะทำให้ผมนิ่มนะคะ ปิดหงอกสนิทค่ะ ไม่เหม็นไม่เลอะติดหนังศีรษะนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาไปร้านเสริมสวยค่ะ ทำเองง่ายๆ แค่ ยี่สิบ นาทีค่ะนะคะ สูตรนี้บริษัทเคลมว่าทำให้เส้นผมสตรองนะคะ แล้วก็ทำแล้วก็บำรุงผมไปในตัวนะคะ จะได้สีที่ปิดหงอกสนิทนะคะ ผมไม่แห้งเสียแตกปลายค่ะนะคะ สีนะคะจะมีสองสีนะคะที่ร้าน มีสีดำธรรมชาตินะคะ ก็คือเบอร์ ศูนย์แปด นะคะ สีดำก็คือ Natural Black นะคะ สีนี้จะตอบโจทย์คนผมเส้นใหญ่นะคะ ผมหนา หงอกหนา หงอกหยักโศก หงอกกรรมพันธุ์แพ้หงอก ต้องใช้สูตรสีดำค่ะนะคะ สูตรสีดำก็คือภาพบนนะคะ สูตรที่สองก็คือนะคะ สูตรสีน้ำตาลเข้มนะคะ สำหรับคนที่ต้องการหน้าสว่างเบอร์หนึ่งเนาะ ไม่ต้องการหน้าหมองนะคะ ต้องการหน้าไบรท์นะคะ อุ๊ย โทษค่ะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ จะตอบโจทย์คนที่ผมเส้นเล็กนะคะ ผมน้อย ผมบางนะคะ ถึงจะติดนะ คนที่ผมเส้นใหญ่นะคะ สีน้ำตาลเข้มจะไม่ค่อยติดนะคะ ถ้าเป็นหงอกนะคะ แนะนำว่าให้ใช้สีดำค่ะนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากแชร์ลงกลุ่มสามกลุ่มขอบคุณค่ะนะคะ อาร์ ซี เอฟ ในไลฟ์สดนะคะ จากราคาปกติ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ให้แค่ห้าขวดนะ นะคะ โอเคนะคะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ ตอบโจทย์คนผมเส้นเล็กนะคะ ผมน้อย ผมบางนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่ต้องการปิดหงอกสนิทนะคะ แนะนำว่าใช้สีดำนะคะ สีดำน่าจะไม่ดรอปนะคะ น่าจะ เนี่ยคนที่ใช้สีดำนะคะ นี่คือสีดำ นี่คืองานสีดำนะคะ นี่คือสูตรเคราตินค่ะนะคะ สูตรเคราตินจะแตกต่างจากสูตรทั่วไปนะคะ จะปิดหงอกสนิทนะคะ ผมนิ่มนะคะ ผมไม่กล้านหยาบกระด้างนะคะ สูตรนี้จะบำรุงในตัว สูตรผมแข็งแรงนะคะ มีสารสกัดจากโสมนะคะ argan oil นะคะ จากเคราตินนะคะ จากหลากหลากหลายอ่ะนะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกนะคะว่าส่วนประกอบหลักของเขามีอะไรบ้างนะคะ ทำไมสูตรนี้ถึงขายดีนะคะ เจ็ดวันหมื่นขวด Amazing มากนะคะ โอเคนะคะ สรุปนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่หงอกหนานะคะ รีบขอดูเสียงแป๊บนึงนะคะ ขอเช็คเสียงสักครู่นะคะ ขอเช็คเสียงนะคะ โอเค เสียงชัดมากนะคะ ตัวนี้นะคะตอบโจทย์คนวัยกลางคนนะคะ ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายค่ะ ผู้สูงอายุนะคะ คุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาที่อยากหลีกหนีจากเคมีนะคะ มาใช้ออร์แกนิกนะคะ ตัวนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นงานออร์แกนิกนะคะ ไร้สารเคมีตกค้าง ไม่เลอะ ไม่ติดหนังศีรษะ ไม่เหม็นด้วยนะคะ ทำได้บ่อยครั้งนะคะ ตัวนี้นะคะทำแค่สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าเป็นสีดำอ่ะ จะดำและดำเลยนะคะ แต่ถ้าสีน้ำตาลเข้มอ่ะ คุณจะต้องอัดซ้ำทุกวันจันทร์นะคะ ฉะนั้นน่ะ เลือกให้เหมาะตามปัญหาที่คุณเป็นนะคะ หลังจากที่คุณใช้ไปแล้วนะคะ จะปิดหงอกสนิทนะคะ จับไม่ได้ว่าทำอะไรมานะคะ คุณดูหนุ่มขึ้น คุณดูสาวขึ้นนะคะ ดูบุคลิกดีนะคะ คุณจะดูดีกว่าคนในวัยเดียวกันนะคะ คุณจะดู มีภาษีที่ดีกว่าคนวัยเดียวกันนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์ค่ะนะคะ ตัวนี้สร้างความมั่นใจนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าดูหนุ่มขึ้นนะคะ ถ้าผู้หญิงก็ดูสาวขึ้นนะคะ เหมือนสาว สองพัน ปีนะคะ คือสวยตลอดอ่ะ คนที่ดูแลตัวเองนะคะ ย่อมได้รับโอกาสที่ดีเสมอนะคะ ยังไม่ต้องรีบแก่บ้างก็ได้นะคะ ไม่ต้องปล่อยตัวมากนะคะ รัก รักตัวเองอ่ะ ให้ตัวเองยังสวยอยู่เสมอนะคะ แนะนำว่าให้ใช้สูตรเคราตินค่ะนะคะ สองสีนะ มีสีดำค่ะ กับสีน้ำตาลเข้มนะคะ สีน้ำตาลเข้มน่าจะสว่างเบอร์หนึ่งนะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ นาทีนะคะ ก็จะเปลี่ยนจากผมขาวนะคะ เป็นผมดำค่ะ จะเปลี่ยนจากผมหงอกเป็นผมดำนะคะ สีน้ำตาลเข้มมาที่โคนนะคะ จะออกติ่งแดงนะคะ ต้องทำซ้ำทุกวันจันทร์เลยนะคะ ถึงจะติดนะนะคะ แต่สีดำอ่ะ ดำแล้วดำเลยนะคะ ถ้าคุณเป็นหงอกหนาแนะนำว่า หงอกหนาผมเส้นใหญ่นะคะ ให้เอาสีดำไปนะคะ อ่ะ โอเค คนไหนสนใจก็แอดไลน์มาเลยนะคะ แอดไลน์นะคะ หรือโทรศัพท์มาก็ได้ค่ะนะคะ สูตรนี้ตอบโจทย์คนผมหงอกโดยตรงค่ะนะคะ ผมนิ่มไม่แห้งหยาบกระด้างนะคะ สูตรนี้จะบำรุงในตัวเคราตินนะคะ ทำให้ผมแข็งแรงมากขึ้นนะคะ สีชัดนะคะ ตัวนี้คนผมหงอกต้องมีค่ะนะคะ ของดีบอกต่อค่ะ